ได้ดีมากครับครับ แล้วก็ถ้ามีลูกค้าท่านใดสนใจอยากออกรถที่นี่นะครับ ผมเชิญให้มาออกที่นี่ครับ ดูแลดีมากครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับติ๋วอีกแล้วนะคะ กับติ๋วช่องผู้หญิงขายรถค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ติ๋วจะพานำชมในส่วนของรุ่นนี้เลยค่ะ เป็นรุ่น Rocco อีกแล้วค่ะ คุณลูกค้าจ๋าแต่เป็นสีพิเศษนะคะ ก็คือเป็นสีเขียวขี้ม้านั่นเองค่ะ หรือว่าสีออกไซด์บอลนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะพิเศษมากสีนี้นะคะ หาดูได้ยากมากนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ติ๋วจะพานำชมว่าลูกค้าท่านนี้ค่ะ ได้แคมเปญอะไรบ้างที่ติ๋วใส่ไปให้นะคะ แล้วก็มีของแถมอะไรบ้างนะคะ ซึ่งลูกค้าท่านนี้อยู่ชลบุรีนะคะ เดี๋ยวจะมารับเร็วๆนี้แล้วค่ะ ติ๋วก็เลยขออนุญาตคุณลูกค้าทำคลิปไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะ ว่าลูกค้าท่านนี้ได้แคมเปญอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าลูกค้าของติ๋วท่านนี้ค่ะ ได้แคมเปญอะไรบ้างนะคะ ติ๋วจัดพิเศษแคมเปญพิเศษให้เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าท่านนี้นะคะ ใช้สิทธิ์ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฟังไม่ผิดแน่นอน และที่สำคัญค่ะ ใช้เงินออกรถ แปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ แปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ทำไมติ๋วถึงย้ำ แปดร้อย บาท เพราะคุณลูกค้าใช้เงินออกรถ แปดร้อย บาทแล้ว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จริงๆค่ะนะคะ แล้วเรามาดูพร้อมๆกันว่าคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้นะคะ ว่าได้ของแถมอะไรไปบ้างที่ใช้เงิน แปดร้อย บาทแล้วก็ได้ของแถมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ ว่าติ๋วติดตั้งอะไรให้คุณลูกค้าบ้างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ว่าที่ติ๋วติดตั้งให้กับคุณลูกค้านะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋า จะเป็นตัวนี้นะคะก็คือเป็นตัวช่วยผ่อนแรงฝากระโปรงหน้านะคะก็คือตัวชกตัวช่วยผ่อนแรงฝากระโปรงหน้านั่นเองนะคะในส่วนของรุ่น Rocco เนี่ยค่ะมันไม่ได้มีมากับโรงงานนะแต่ว่าส่วนใหญ่คุณลูกค้าแต่ละท่านนะคะจะติดตั้งเพิ่มเติมนะคะก็คือจะเป็นแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าง่ายมากนะคะสะดวกสบายมากนะคะเป็นตัวช่วยผ่อนแรงฝากระโปรงหน้าแบบนี้เลยค่ะนะคะถ้าคุณลูกค้าได้ไปคุณลูกค้าจะปลื้มมากเพราะว่าตัวนี้มันสะดวกสบายจริงๆค่ะคุณลูกค้าจ๋ามันผ่อนแรงจริงๆและที่สำคัญเราก็ยังเก็บตัวค้ำขาค้ำไว้เหมือนเดิมนะคะยังเก็บตัวขาค้ำอันเดิมไว้นะคะซึ่งไม่ได้เอาออกนะคะอันนี้คือขาค้ำอันเดิมแล้วก็ที่ติดตั้งใหม่ให้ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะตัวช่วยผ่อนแรงฝากระโปรงหน้านะคะ อันนี้เป็นตัวช่วยผ่อนเวลาคุณลูกค้าปิดก็แค่ผลักลงมาแค่นี้นะคะ แล้วก็ปิดปกติแบบนี้ค่ะนะคะสะดวกสบายมากเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างกันนะคะว่าติ๋วติดตั้งอะไรเพิ่มเติมให้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันนะคะว่าติ๋วติดตั้งอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าท่านนี้บ้างนะคะซึ่งคุณลูกค้าท่านนี้ใช้สิทธิ์ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะติ๋วขอย้ำก่อนเลยนะคะแต่ก็ยังได้ของแถมเหมือนเดิมปกตินะคะก็คือจะเป็นในส่วนของตัวนี้เลยค่ะสิ่งที่คุณลูกค้าเห็นชัดเจนก็คือตัวนี้จะเป็นเบ้ารองมือเปิดโครเมียมนะคะซึ่งติ๋วติดตั้งให้คุณลูกค้านะคะตัวนี้จะกันรอยเล็บกันรอยนิ้วมือนะคะเวลาที่คุณลูกค้าใช้รถไปนานๆเนาะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เป็น accessory ของ Toyota แท้ค่ะตัวนี้ไม่รับรองไม่ขึ้นขี้เกลือแน่นอนนะคะหรือว่าไม่ขึ้นขี้สนิมแน่นอนนะคะแล้วต่อมาค่ะนี่เลยค่ะเราจะมีทุกคันนะคะก็คือจะเป็นในส่วนของตัวกันสาดข้างค่ะหรือแผงบันแดดข้างนั่นเองนะคะตัวนี้นะคะเป็น accessory ของ Toyota แท้เหมือนเดิมค่ะนะคะเป็นแบบนี้เลยจ้ะนะคะติ๋วจะติดเป็นของ Toyota แท้ทั้งหมดนะคะโดยส่วนใหญ่จะติดเป็นของ Toyota แท้ทั้งหมดให้ของให้กับคุณลูกค้านะคะจะเป็นประมาณนี้ค่ะแล้วก็ในส่วนของฟิล์มค่ะคุณลูกค้าแจ้งกับติ๋วมาว่า คุณลูกค้าต้องการอยู่ที่บานหน้านะคะบานหน้าอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วรอบคันที่คุณลูกค้าเห็นนะตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะขนาดความเข้มของฟิล์มก็คือบานหน้า หกสิบ แล้วก็บานข้าง บานข้างนะคะทั้งสี่บานอยู่ที่ แปดสิบ นะคะก็คือกำลังสวยและกำลังดีมากเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายนะคะพร้อมๆกันค่ะส่วนของด้านท้ายในส่วนของตัวรุ่น Rocco นะคะก็คือจะเห็นกันชัดเจนอยู่แล้วนะคะตัวด้านท้ายในส่วนของตัวอ่าตัว เปิดปิดประตูฝาท้ายจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยผ่อนแรง เปิดปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ คุณลูกค้าจ๋าแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวช่วยผ่อนแรงฝาปิดกระโปรงท้ายนะคะ ตัวนี้จะติดตั้งมาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ คือมันจะมากับตัวรุ่น Rocco แล้วเรียบร้อย และที่สำคัญค่ะ ติ๋วอธิบายทุกคลิปเลย ตัวนี้นะคะในส่วนของรุ่น Rocco เนี่ยค่ะ จะมีในส่วนของตัวนี่เลยค่ะ ตัวไฟส่องสว่างตรง ไฟส่องสว่างตรง ไฟส่องสว่างตรงช่วงกระบะท้ายนะคะ มีทั้งหมด สาม จุดแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ติ๋วเน้นย้ำค่ะว่าติ๋วอธิบายทุกคลิปนะคะว่ามีมากับตัวรถแล้วในส่วนของรุ่น Rocco นะคะ คุณลูกค้าจ๋านี่เป็นแบบอย่างที่เห็นเลยค่ะ ตามกล้องเลยนะคะ เราสามารถปิดเปิดได้นะคะ เดี๋ยวติ๋วปิดให้ดูก่อนนะคะ อันนี้คือติ๋วปิดนะคะ แล้วทีนี้เปิดจะเป็นแบบนี้เลยค่ะนะคะ ก็คือจะมีมากับตัวรถแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็คือทำให้คุณลูกค้าเนี่ยเวลาที่จะดูของในยามค่ำคืนหรือในในที่มืดนะคะ ก็คือสามารถเห็นได้เลย เราสามารถเปิดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็คือจะเห็นได้ชัดเจนมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแคมเปญที่คุณลูกค้าเคสนี้ได้นะคะว่าคุณลูกค้าใช้แคมเปญอะไรถึงได้เงินออกรถแปดร้อยบาทนะคะ แล้วก็ใช้สิทธิ์ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณลูกค้ามีคุณสมบัติยังไงนะคะ เดี๋ยวติ๋วอธิบายอีก เดี๋ยวติ๋วอธิบายในส่วนของลูกค้าท่านนี้นะคะ ที่ได้สิทธิ์ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และใช้เงินออกรถ แปดร้อย บาทนะคะ ซึ่งคุณลูกค้ามีคุณสมบัติดังนี้นะคะ หนึ่ง เป็นพนักงานบริษัทรับเงินเดือนสองอ่าเป็นพนักงานบริษัท สอง ปี และรับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารนะคะ เกิน สอง ปีขึ้นไป แล้วก็ สอง ค่ะ เป็น มีเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้าหรือว่ามีสำเนารถเก่าโตโยต้านะคะ ครอบครองเกิน สอง ปีขึ้นไป ก็สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้เลยค่ะ ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออกรถ แปดร้อย บาทได้เลยค่ะ ในรุ่น Rocco ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนค่ะ ในส่วนของตัว สี่ ประตูหรือว่ากระบะแคปนะคะ ถ้าคุณลูกค้ามีคุณสมบัติดังนี้ คุณลูกค้าสามารถทักหาติ๋วได้เลยนะคะ เราจะยังแคมต่อแคมเปญนี้ให้นะคะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ สวยมาก เดี๋ยวสักพักคุณลูกค้าจะมารับรถแล้วนะคะบ้างคะติ๋วพานำชมในส่วนของรุ่นตัว
เป็นยังไงคะ
Rocco สี Oxide Bronze หรือว่าสีเขียวขี้ม้าจบไปแล้วนะคะ แล้วก็ แจ้งในส่วนของคุณสมบัติที่คุณลูกค้าเนี่ยได้สิทธิ์ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้เงินออกรถ แปดร้อย บาทนี้เลยนะคะ ก็คือติ๋วแจ้งไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ยังไงขอขอบคุณคุณลูกค้าค่ะ ที่รับชมและก็รับฟังค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ติ๋วทุกๆคลิปด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์หรือกดติดตามให้ติ๋วนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องติ๋วผู้หญิงขายรถด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันทุกคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ติ๋วมีส่งมอบคุณลูกค้านะคะ ก็คือพี่สมบัตินะคะ ก็คือติดตามติ๋วจากช่อง YouTube ใช่ไหมคะพี่อ่าก็คือพี่สมบัตินะคะมาจากจังหวัด ชลบุรีค่ะ อยู่ที่สัตหีบเลยนะคะ ก็คือวันนี้ยินดีให้ติ๋วบริการค่ะ ก็คือพี่สมบัติเนี่ยเข้าเงื่อนไขทุกอย่างเลย แล้วก็จองแล้วก็ดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ ดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วก็ใช้เงินออกรถ แปดร้อย บาทจริง ๆ ค่ะ แล้วติ๋วจะขออนุญาตสอบถามพี่สมบัตินิดนึงค่ะ เป็นยังไงบ้างในการจัดไฟแนนซ์ยากไหมคะ แล้วก็ติ๋วบริการยังไงบ้างคะ
จัดไฟแนนซ์ง่ายมากครับ เอกสารไม่ยุ่งยากครับ บริการได้ดีมากครับครับ แล้วก็ถ้ามีลูกค้าท่านใดสนใจอยากออกรถที่นี่ครับ ผมเชิญให้มาออกที่นี่ครับ ดูแลดีมากครับ
เย้ขอบคุณมากค่ะโอ๊ยขอบคุณมากนะคะ พี่สมบัติขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ คลิปหน้าค่ะ